เอ๊ะเหรอไม่เอ๊ะคาเวล่าฆ่ากู
โอ้เฮียคาเวล่าแม่งขัดขวางเพื่อนใหม่
มันไงยิง
ข่วยหน้าเฮีย
ฟอร์ดโล
สัตว์
มึงอะหันหลังให้นั้นทีหลังมึงก็อย่าหันหลัง
เฮียโกโจมันยิงโล่โดนตัวประกันตายห่าแน่เลยวะ
เฮ้ยแมว มันปรับยังวะ
ไม่ได้ข่าวว่า
มันปรับแล้ว
พี่แกเดินยิงได้ยังวะ
มันปรับแล้ว
ไม่มันปรับแล้วไงว่าถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามยิงเราก็โดนเราก็ถือว่าเราคิวอยู่ดีอะ
ไม่คิวพ่อมึงอะตัวไอตัวประกันกันไฟแล้ว
กันไฟแล้วไง
เออมึงลองยิงดิ
ตัวประกันกันไฟ
ได้เดี๋ยวกูลองเลยเดี๋ยวกูลองเลยฮะ
One injured,
เออมึงลองเลยมึงลองเลย
one injured.
ถ้าแพทที่แล้วอะ
Fortify the room. You need to keep the hostage secure.
กันไฟ อ่ะมึงลองยิง
มึงถอยไปก่อนมึงถอยไปก่อน
มึงลองยิงอ่ะ ยิงเว้ยยิงเว้ย เห็นไหมกูบอกแล้วกันไฟ
เอาเหี้ย
Friendly has secured the hostage.
เฮีย
Hostage KIA.
เอ้าไอ้เฮียไม่กันไฟแล้วเหรอวะ
ไอสัตว์เอ้ยกูโดนแดด1 ชั่วโมงไอ้เหี้ย
เอ้ย